โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมปีเตอร์สล็อตนะครับผมเรามาอยู่กันในเกม Panda Lock Y นะทุกคน วันนี้ผมเตรียมทุนมาที่ 1,000 บาทนะครับทุกคน เราจะมาซื้อ free spin ด้วยทุกคน โอเค 395 บาท โอเคทุกคน ไปกันเลยครับ โอเค อันนี้คือมาชัวร์ทุกคน เพราะเราซื้อนะครับ โอเค 395 บาท เราจะเอากลับไปที่เท่าไหร่ โอเคครับ สวยรอบนี้ลง 2 ตัวนะทุกคน ก็ต้องดูว่ารอบต่อไปมันจะลงอีกหรือเปล่าบางทีมันไม่ลงก็มีนะทุกคน โอเค รอบนี้ยังลงอยู่นะครับ สวย ซ้อนไหม โอเค แตกไหนทุกคน แจ๋ว ไป รอบนี้ มันต้องมีบึ้มบึ้มบัมบัมบ้างแหละทุกคน โอเคมา โอ้โห ช่อง2ช่อง3มาหน่อยเหอะแพนด้า โอเค ไปกองกันทั้งหลังนะทุกคน ทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับ โอเค อุ๊ย ต้นไผ่มา โอเค อันต้าวินไปทุกคน ตอนนี้คืนทุนเรามาแล้วนะ อีก8รอบครับ แพนด้าไปลงซ้อนกัน อุ้ย สวยครับทุกคน แจ๋ว โคตรสวย ผมบอกเลยถ้าต้นไผ่มารอบ อุ้ย พูดปุ๊บแม่งมาปั๊บ อุ้ยมาอีกแล้วทุกคน ต้นไผ่เมกาวินไปอีกทีนึง อีก3รอบทุกคน โอเค สวยครับ รอบสุดท้ายทุกคน ไป ต้นไผ่มา โห ไม่เป็นไร โอเคครับ ได้อยู่ทุกคน ได้อยู่นะ โอเค โอเคทุกคน ตอนนี้เรามาที่ 3,800 แล้วนะ เราไปที่เบ็ด10 บาทดีกว่าทุกคน 790 โอเค ไป โอเค เราจะมาดูกันว่ารอบนี้จะได้หรือเสียนะทุกคน โอเค สวยมา2ตัวอีกแล้วทุกคน รอบนี้ไม่มาเลยครับ โอ้โห รอบนี้ก็เช่นกัน โอเค รอบนี้สวยอยู่ทุกคนมา2ตัว ซ้อนไหม ไม่ซ้อนทุกคน แม่งหลอกให้ความหวังเรา เอ้ย แม่งจะลงซ้อนอะไรขนาดนั้นแพนด้า What the fuck รอบนี้เหมือนจะขาดทุนนะครับทุกคน โอเค รอบโอเคหมดแล้วทุกคน ขาดทุนไป100นะทุกคนโอเคประมาณ100ครับ โอเคไม่เป็นไร790ใช่แล้วขาดทุนไป100นะทุกคน ไป bet 10ย้ำไปอีกรอบหนึ่งครับทุกคน ไป มา โอเคไปกองข้างหลังอีกแล้ว โอเค สวยครับรอบนี้มา2ตัวนะ เหลืออีก6รอบนะทุกคน โหมันมาแบบ มันแตกแยกเหมือนมันแตกแยกกันทุกคน โอ้ no โอเค big win อยู่ครับทุกคน โอ้ต้นไผ่โอ้โหสวยโอ้โหยังดีต้นไผ่มาทุกคน ยังได้กำไรอยู่ครับรอบนี้ ผมว่าเราขยับ bet กันเลยดีกว่า ไปที่ bet 15แล้วกันนะทุกคน 1,100 โอเค ไปครับ โอเคสวยแพนด้ามา2ตัว มาอีกครับมาอีก สวยมาอีก2ตัวทุกคนสวยครับ มาอีกโอเครอบนี้สวยแพนด้ามาสวยทุกคน big win ไปแล้วครับ มาอีกไหมโอ้โหแพนด้าไม่มา โอเคอุ้ยสวยแพนด้ามา4ตัว ช่อง3ข้างล่างทุกคนมาเถอะ ไปกองข้างหลังนะ เราซื้อที่ 1,000 นะทุกคนเราดูว่าเราจะได้กำไรหรือเปล่ารอบนี้ โอเคเราได้ทุนเราคืนแล้วนะโอ้โห สวยต้นไผ่มาเย็ดขี้เท่าไหร่ดอกนี้ 1,500 สวย อีก2รอบนะครับทุกคน โอเคจบไปละรอบนี้6,000 แล้วนะทุกคน ผมว่า โอเคเราพอเดี๋ยวทุกคนเราเตรียมทุนมาที่ 1,000 นะทุกคนตอนนี้เราได้มา 6,000 แล้วนะครับ โอเคกำไรอยู่ที่ 5,000 กว่าบาท โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ ปีเตอร์สล็อตก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนกำไรมา 5,000 นะครับ สำหรับใครที่สนใจที่จะเล่นแบบผมนะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับทุกคนโอเควันนี้ปีเตอร์สล็อตก็ โอเควันนี้ปีเตอร์สล็อตก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ